สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมที่ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือ จังหวัดปทุมธานีคลองสิบนะครับ วันนี้ผมได้เฟอร์นิเจอร์ไม้นะผมเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้มีค่านะผมที่ได้เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับผมผมจะบอกว่าคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ งานไม้แผ่นเดียวนะสำหรับประตูไม้แผ่นเดียวไม่ควรพลาดนะผมเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียววันนี้ผมได้มาสิบแผ่นนะผม ถือว่าแปลกตานะผมไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีนะผม ที่จะพบเจอบ่อยๆนะครับ ถือว่าแปลกตามากนะ อันนี้ได้จาก ลูกค้านะผมที่กำแพงเพชรนะครับผมเพิ่งส่งตรงมาเลยนะครับผมวันนี้ก็ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่า ความแปลกของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ความสวยจะขนาดไหนนะผมก็ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้แล้วนะครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆครับ ครับผมชิ้นแรกนะที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูคือชุดน้ำชานะครับตัวนี้อาจจะสภาพไม่สวยนะแต่ผมมองว่าเห็นอนาคตเขานะว่าว่าทำใหม่ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้เป็นชุดน้ำชาไม้สักนะผมฝังหินนะครับ ฝังหินนะทรงกองนะผมบอกว่าชุดนี้ได้รับความนิยมมากนะได้มากี่ชุดลูกค้าก็ติดจองไปนะครับชุดนี้นะแต่ถามว่าสภาพเขา อาจจะไม่สวยกิ๊บนะแต่ผมสามารถทำให้ได้นะครับสามารถให้ได้นะเก้าอี้สี่ตัวนะครับ นี่ครับฝังหินนะตัวนี้พิเศษตรงนี้เขามีฝังหินด้านบนนะครับหินลายสวยด้วยนะชมพู ชมพูชมพูดำชมพูดำออกลายเสือๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นชุดน่ารักน่ารักนะพุดนั่งเล่นนะครับ ลาย เขาเรียกว่าอะไรชุดกองนะครับผมฝังหินนะครับชุดนี้นะก็ค่าตัวเขาอยู่ อ่าสิบเก้าห้าร้อยนะครับผมหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทสำหรับค่าตัวเขานะครับทำสีให้ด้วยนะแต่ผมมองว่า ทำก็ยากเหมือนกันแต่ผมน่ามองมองมองจากรูปลักษณะแล้วว่าทำได้นะครับทำได้นะแล้วสวยด้วยนะเพราะเป็นไม้สักเก่านะผมแล้วก็ได้มาสองชิ้นนะครับสำหรับคนที่เขาหานะ โต๊ะวางข้างนะครับสำหรับคนที่เขามีชุดอยู่หรือไม่มีชุดอยู่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะตัวนี้ท่านผู้ชมจะมองเห็นว่าเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุดรับแขกแปดชิ้นนะครับ ถ้ามีชุดรับแขกพวกไม้สักแกะสลักมาเนี่ยส่วนมากเขาจะมีตัวนี้ให้นะ ถ้าท่านผู้ชม หาเนื้อคู่นะครับสำหรับคนที่หาเนื้อคู่นะหาเนื้อคู่นะครับตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับท่านใดที่มีหกชิ้นเนี่ยอยาก มีเนื้อคู่เป็นชุดช้างนะครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้เลยนะตัวนี้เป็นโต๊ะวางข้างนะครับ โต๊ะวางข้างนะห้าสิบนะผม ห้าสิบคูณห้าสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้นะครับเรทอยู่ประมาณนี้นะ ห้าสิบคูณห้าสิบเอ็ดอันนี้ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสองคูณห้าสิบสองนะครับตัวนี้อยู่ชิ้นละ สี่พันห้าร้อย นะเราทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับ ชิ้นละ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ตัวนี้ ชิ้นละ สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดนะผมแปดสิบเจ็ดนะเดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเขาอยู่แปดสิบเจ็ดเนี่ยรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ รุ่นเดียวกันแต่ตัวนี้จะฝังหินตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้ฝังหินนะครับแต่ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันขอให้ได้ทำนะครับขอให้ทำปลูกขึ้นมาสวยเหมือนกันนะครับผมไปดูชิ้นต่อไปเลยครับ ครับผมก็ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะผมอาจจะไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะครับแต่ให้ดูถ้าท่านผู้ชม ชอบชิ้นไหนเตะตาชิ้นไหนนะครับก็มาเที่ยวชมได้นะผมบอกว่ามีหมดนะครับของแต่งบ้านพระเครื่องพระเครื่องมีหมดนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะเดินดูนะครับ แล้วของก็จะลงมาเรื่อยๆนะขนาดผมเดือนหน้าเนี่ยผมจะบวชก็จริงนะครับแต่ถามว่าลงมาของก็ลงมาเรื่อยๆนะครับผมสั่งของลงมาเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้จะเป็นมือสองส่วนใหญ่ไม้เก่าส่วนใหญ่นะครับ ของมือหนึ่งนี่ก็ใช้ชะงักไว้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับยังเต็มอยู่นะ อันนี้นะครับก็คู่นี้ก็ยังอยู่นะนี่ครับขายใบละ จากใบละสองหมื่นห้าพันนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะจะเหลือใบแค่หนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ผมจะขาดทุนหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะว่าผมซื้อมาเท่าไหร่แล้วด้วยเพราะว่านานมากนะครับแต่หมายก่อนเนี่ยใบสองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันขายหมดนะอันนี้ผมโละให้นะครับคู่ละนะครับเอ้ยไม่ใช่คู่ละใบละหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับที่จริงมันตกใบละสองหมื่นห้าพันนะจริงๆนะครับผม ที่จริงใบละสองหมื่นห้าพัน สองหมื่นนะอะไรเงี้ยสองหมื่นสามพันอะไรเงี้ยจะเข้าคู่นะแต่นี้เหลือแค่ใบละหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะเป็นขาสิงโตนะครับ สมัยก่อนขายดีมากนะแต่ผมเอาเอามาบ่อยนะเอามาบ่อยจนลูกค้าเขาน่าจะตันกันแล้วนะครับน่าจะมีครบกันทุกบ้านแล้วแหละ ก็เลยเงียบไปนะสำหรับคู่นี้ครับใบละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็นไม้สักนะผม ทำเป็นขาสิงหน้าสิงโตนะครับเป็นงาน อ่าเหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนนะผมท่านใดที่มีของจุกจิกหรือพวก ของเล็กๆน้อยๆเนี่ยใส่ได้โชว์ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ตู้ขายบุหรี่เก่านะบุหรี่เก่านะครับอันนี้เป็นไม้เดิมเลยนะกระจกอาจจะไม่ใช่เดิมแต่คือ ไม้เดิมนะผมผมเล่นไม้เดิมนะตัวนี้ได้มาสองชิ้นนะเนี้ยคลาสสิกนะอันนี้ชิ้นใหญ่นะครับนี่คือชิ้นใหญ่นะท่านผู้ชมไม่ใช่ชิ้นเล็กนะ แปดสิบเนี่ย ปกติก็ไม่ใหญ่มากนะเขาบอกว่าตู้ใบนี้จะเป็นตู้ขายบุหรี่เก่าผมว่ามันคลาสสิกดีนะยุคสมัยนี้เราก็เอาไปโชว์อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะแต่ถามว่า นั่นตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตู้ขายบุหรี่เก่าขายพวกของเก่าอะไรพวกนี้เนี่ยครับจะเลื่อนเข้าอย่างนี้ แล้ว ของมาขายใส่ตึ๊ดๆๆๆนะผมนี่นะใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับผมมีสองใบเท่านั้นนะ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับพวกใบของต่างๆนะครับนี่ งานอันนี้เหลือประมาณสี่ใบนะครับสี่ใบนะอันนี้ก็เหลือใบละสามหมื่นนะสองคู่นี้นะ เนี่ยสองสองคู่นี้นะครับใบละสามหมื่นนะครับก็รอทำสีรอปลุกขึ้นมาให้ดูนะครับว่า เขาจะเป็นยังไงนะลวกเฉดสีนะครับก็รอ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 ก่อนนะครับรอก่อนนะมาจะดูโซนนี้กันเลยครับ ครับผมอันนี้ก็ ไปแล้วนะผมจะบอกให้ดูว่าความสวยเขาเป็นยังไงนะไม้มะลินะ สวยมากนะผมมองว่าน่าเก็บอะผมมองว่านะสำหรับคนชอบชอบไม้เนี่ย คนชอบไม้ดูเนี่ยลายจัดมากนะเนี่ยดูเลยลายเขาทำลายจัดมากครับ ลายสุดยอดมาก ก็ไปแล้วนะผมไปแล้วนะแล้วก็พวกเก้าอี้รถไฟนะครับท่านใดที่จัดสวนแต่งแนวคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆนะครับอยากจะสั่งนะผมทางเรามีบริการสั่งทำนะครับเป็นไม้สักเก่านะ เป็นไม้สักเก่านะยิ่งเยอะ ยิ่งราคาถูกลงนะครับนี่นะ นี่ครับยิ่งเยอะยิ่งราคาถูกลงนะครับผม จากตัวละ สองหมื่นห้าพัน นะครับสิบตัวขึ้นไปก็ลดเหลือตัวละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้ก็ยังเหลือใบละ สองหมื่นห้าพัน นะอันนี้ใบ สองหมื่นห้าพัน นะอันนี้ผมลดผมจำไม่ได้นะผมลดเหลือเท่าไหร่แล้วนะ ต้องต้องต้องไปดูคลิปนะนี่เหลือใบละสองหมื่นนะครับนี่อันนี้เหลือใบสองหมื่นอันนี้เหลือใบสองหมื่นห้าพันนะครับ เป็นมือหนึ่งนะไม้สักเก่านะเท่านั้นนะแล้วก็นี่นะครับพระเอกในวันนี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นประตูไม้มะค่านะแต่ครั้งแรกผมคิดว่าเป็นประตูห้องน้ำหรือประตูบ้านอะไรเงี้ยแต่ที่เขาแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบานเดี่ยวแต่ผมมองแล้วเนี่ยผมได้มาสิบบาน มันเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวนะผมมองว่าน่าจะทำเป็นบานเฟี้ยมมานะครับบานเฟี้ยมบานเฟี้ยมแบบว่าเหมือนสมัยก่อนที่เขาจะทำเป็นไม้สักนะครับบานเล็กๆสักสามสิบห้าเซนอะไรเงี้ย พับเข้าพับออกเข้าพับออกนะครับ แต่เจ้าของเดิมเนี่ยตัวนี้ผมได้มาจากลูกค้าที่กำแพงเพชรนะครับ อ่าพ่อค้าที่กำแพงเพชรเขาส่งมาให้นะ ผมเห็นว่ามันแปลกดีนะผมบอกว่าสำหรับคนที่ทำเนี่ย ทุกวันนี้หาไม้สวยๆแบบนี้ผมว่าหายากนะนี่เขาเหมือนเขาคัดไม้มาเลยว่า แค่ไม่มีตำหนินะมันจะมีอันแผ่นแผ่นประมาณแผ่นหนึ่งที่ว่ามีตำหนิถามว่าผมเวลาผมขายผมก็ขายยกนะครับ ผมบอกว่าเจ้าของคนเดิมเนี่ยชอบ ชอบเนี่ยมันเรื่อง ผมว่ามันต้องแบบว่า คลั่งไคล้ในไม้แผ่นเดียวนะผมมองว่ามันก็ทำสุดนะผมว่าสำหรับคนที่เขาชอบนะผมตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ยก็เลยเอาเข้ามาให้ท่านผู้ชมดูนะว่าไม้ประตูเนี่ยไม่ธรรมดานะครับกว้าง เจ็ดสิบสองนะ กว้างเจ็ดสิบสองนะครับสูง สูงนะครับ สูงสองร้อยยี่สิบสองนะบานเฟียมนะครับ สำหรับคนที่มีโปรเจกต์ทำไม้แผ่นเดียวหรือเอาไปทำโชว์เนี่ยผมบอกว่าไม่ขี้เหร่นะผมบอกว่าไปลงเลื่อยไปลงไม้เก่าเนี่ย แผ่นอย่างเงี้ยหลายตังค์นะครับอันนี้ผมขายเป็นชิ้นงานนะนี่มีขอบมาให้แล้วนะ ตัวนี้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ ไปเดี๋ยวนะ ห้าสิบสี่เซนนะครับ สำหรับไม้แผ่นเดียวเนี่ยคือห้าสิบสี่เซนนะผมมีอยู่สิบแผ่นนะครับจริงๆอะผมก็จะเอามาปล่อยบานละหมื่นเลยนะครั้งแรกเนี่ยที่บอกว่าลูกค้าเข้าไปเนี่ยบานละหมื่นเลยนะผมคิดว่าเป็นบานประตูนะครับ แต่ถ้ามันเป็นบานเฟียมผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นบานเฟียมทำเป็นบานเฟียมนะครับเท่เหมือนกัน โอ้โหไม่มีใครทำนะในประเทศไทยนะผมบอกเลยว่าบานเฟียมที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยผมมองว่าที่นี่นะผมไม่เคยเจอใครที่ใหญ่ที่สุดแต่ก็ อาจจะยังไม่กล้าพูดว่าใหญ่ที่สุดนะแต่ผมมองว่าเจ้าของคนเดิมเขาเนี่ย น่าจะมีความคิดที่ที่ที่ชอบไม้แผ่นเดียวแล้วก็ชอบเป็นคนรักไม้อะไรเงี้ยเวลาเขาคัดไม้เขาคัดไม้ไม่มีตำหนิเลยนะท่านผู้ชมลองดูนี่ครับ นี่ครับ ไม้สวยๆนั่นเลยอ่ะดูหานะครับแล้วนี่ยิ่งปาดยิ่งสวยนะไม้พวกนี้ครับไม้พวกมะค่าเนี่ยขอให้ไม่มีตำหนิอันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับอันนี้เป็นรอยรอยทับกันมานะเนี่ยครับสิบแผ่นนะจะมีไปมีจะจะมีพันอ่ามีมีอันนี้นะที่ว่า มีไส้หินหน่อยนะครับไส้หินนะตัวนี้นะ เนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีตำหนินะครับเนี่ยแล้วแล้วดูอีกสองแผ่นนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับเป็นเป็นเป็นไปได้นะว่าว่าว่าเขา เขามีอยู่จริงนะปกติไม้มะค่าเขาไม่ค่อยทำไม่ค่อยเจอนะครับพวกประตูไม้แผ่นเดียวหรือบานเฟียมนะยิ่งบานเฟียมเนี่ยตัดไปได้เลยส่วนมากเป็นไม้สัก ความหนาของเขาเนี่ยประมาณ นิ้วนิ้วครึ่งนะผมนิ้วครึ่งนะนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นขอบนะแต่ถามว่าเนื้อในเขาหนามา เนื้อในเขาเนี่ยมาหนาประมาณนิ้วหนึ่งนะแต่ตัวนี้นะ ด้านในเขาเนี่ยหนามานิ้วครึ่งแต่แต่ขอบเขาเนี่ยหนามานิ้วครึ่งนะผมต้องแจ้งนี้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเขาเป็น หน้าแบบว่า หน้าเสมอกันนะก็เป็นเหมือนรูปบานเฟียมแล้วมีคานคานกั้นกลางนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันครับครับผมอันนี้ด้านหลังนะนี่ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนทรงบานเฟียมเลยนะครับคือกั้นหน้านะครับเปิดประตูปุ๊บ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  ก็แปลกดีนะผมแปลกดีนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าต่อนะครับ ก็แปลกดีครับไม่ใช่ว่าเจอกันบ่อยๆนะผมใครที่มีดีไซน์หรืออยากจะเก็บไม้พวกนี้ไว้นะผมบอกว่าวันข้างหน้าก็หาไม่ได้เลยครับ ไปลงไม้เนี่ย แผ่นละ ผมไม่รู้นะว่าว่าว่าจะหาได้แล้วแต่แผ่นเล็กๆนี่ผมก็โดนไปหลายพันแล้วนะจริงๆผมตั้งใจว่าจะมาปล่อยแผ่นละหมื่นผมมองว่าถ้าแผ่นละหมื่นนี่มันน่าจะเวอร์ไปนะผมก็เลยว่าตั้งใจเอาสัก แผ่นละหกพันห้าแล้วกันนะผมหกพันห้านะครับมีสิบแผ่นนะยกไปเลยนะหกพันห้าแผ่นละหกพันห้าคือทำสีให้ด้วยนะทำสีให้ด้วยที่จริงผมตั้งใจว่าจะมาขายปล่อยแผ่นละหมื่นนะผม แต่ลูกค้าท่านนั้นผมไม่รู้นะว่าเขายังดูผมอยู่หรือเปล่านะแต่ถ้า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 ดูอยู่มีโปรเจกต์ที่อยากจะทำเนี่ยผมสนับสนุนนะเนี่ยยกแผ่นเนี่ยยกกองหมดเนี่ย จะทำอะไรก็ได้นะแต่ผมมองว่าเขามาทรงนี้แล้วทำประตูดีกว่ามันดูแบบอลังการดีนะครับนะละลายจัดเลยนะครับดู ลายไม้จัดเลยนะเนี่ยครับแต่ละแผ่นนะครับ ทำสีเงาด้านตกไปนะผม สวยเลยนะครับตรงนี้นะ มีอยู่สิบแผ่นนะผมสิบแผ่น ก็พอได้เป็นผลงานให้ให้ให้ลูกค้าอ่ะให้ท่านผู้ชมได้โชว์อ่ะให้ให้ได้ดูกันนะครับว่า ถือว่าแปลกตานะครับไม่ค่อยเจอนะผมไม้แผ่นใหญ่ๆทำประตูนะแผ่นเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ชุดรับแขกชุดนี้นะครับ ราคาอ่ะค่าตัวเช่นเดิมครับคือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับหกชิ้นนะ หกชิ้นนะครับแต่ถ้าแปดชิ้นก็ราคาอาจจะอ่ะค่าตัวอาจจะขยับขึ้นมาหน่อยแต่เราทำสีให้ด้วยนะครับทำสีให้ใหม่หมดนะผมทำสีให้ใหม่หมดนะอันนี้หกชิ้นนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะผมนี่นะ สวยกิ๊บนะผมสวยกิ๊บนะลายดอกลายพวงองุ่น บอกซื้อใหม่ก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นแปด ห้าหมื่นห้า แล้วแต่ร้านนะผมแล้วแต่ร้านนะแต่ของผมของจริงนะครับ เห็นพบเห็นได้จับตัวต้องได้นะผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือนะครับจังหวัดปทุมธานีคลองสิบนะใครที่คิดว่า อ่าเป็นเพจหลอกหรือช่องหลอกนะครับมาเจอตัวจริงได้นะผมที่ปทุมธานีนะครับคลองสิบน้องเสือนะครับผมนี่นะ โอเคครับไปดูผลงานต่อไปกันเลยครับครับผมแล้วก็ชุดทานข้าวนะอันนี้ชุดทานพยูงก็ยังอยู่นะครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับแต่ ที่เราได้มาใหม่คือชุดนี้นะชุดทานข้าวนะครับไม้ มะค่านะผมเก้าอี้หกตัวนะครับเก้าอี้หกตัวนะ ขนาดอยู่ที่หนึ่งเอ้าเก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบเจ็ดนะ เก้าสิบเจ็ดคูณสองเมตรสี่เซนนะครับตัวนี้อยู่ ชุดนี้อยู่ สองหมื่นห้าพันนะครับชุดนี้สองหมื่นห้าพันนะชุดนี้สองหมื่นห้าพันพร้อมเก้าอี้ไปด้วยนะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมถึงผมปล่อยในราคานี้นะปกติแล้วนี่ก็สองหมื่นแปดพัน สามหมื่นขึ้นนะครับผมอันนี้ผมให้เก้าอี้ไปด้วยเลยนะครับ ไม้ก็สวยนะถือว่าโอเคนะครับจะมีตำหนิแค่ตรงนี้ครับรอยนิดหน่อยนะผม แล้วก็บนหัวนี้นิดหน่อยนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดนะถือไม่น่าเกลียดนะครับเวลาผมซื้อไม้มาก็คัดไม้มาให้ในตัวนะครับว่าว่าว่าต้องเอาเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงๆไว้นะครับผมก็ถือว่า ดูไม้ให้ให้ท่านผู้ชมไปด้วยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเอกเหมือนกันนะตัวนี้หนาสามนิ้วเลยน่าจะสามนิ้วกว่านะครับเนี่ย สามนิ้วกว่านะครับหนาสามนิ้วกว่านะตัวนี้เป็นวงรี น่าใช้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะหนาสามนิ้วกว่า เก้าสิบแปดนะครับผมเก้าสิบแปดนะครับ เก้าสิบแปดยาวสองเมตรนะผมเก้าอี้เนี่ยเป็นไม้สักนะครับแต่โต๊ะเนี่ยเป็นไม้มะค่าตัวนี้พิเศษคือความหนาแล้วหน้าร้อยนะครับอย่ามาดูครับหน้าร้อยเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ หน้าร้อยนะเป็นหน้าร้อยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าร้อยนะครับ หน้าร้อยนะนี่ สวยกิ๊บนะผมเนี่ยอย่างเงี้ยน่าเก็บเนี่ยอย่างเงี้ยผมถ้าผมบอกว่าอันไหนน่าเก็บเนี่ยท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะเพราะว่าผม คัดมาให้ในตัวนะคัดมาให้ในตัวว่าว่าดีว่าว่าดีนะผมว่าดีแล้วนะ อันไหนที่น่าเก็บเนี่ยที่ผมพูดนะหรือที่ผมแจ้งไว้ว่าอันไหนน่าเก็บเนี่ยท่านผู้ชมลองพิจารณาดูผมไม่ได้ว่าให้ชวนเชื่อว่า ว่าควรซื้อหรือไม่ไม่ควรซื้อแต่ถ้าผมพูดเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไม้เนี่ยผมไม่ได้ว่า มีร้อยชิ้นผมจะซื้อร้อยชิ้นเลยนะไม่ใช่ว่าโนเนมาผมก็จะซื้อนะผมก็จะคัดพวก ระดับหัวหัวขึ้นมานะผมคัดที่มัน เปอร์เซ็นต์สูงๆสภาพดีๆขึ้นมานะครับยกเว้นพวกชุดมุกนะเพราะว่าชุดมุกเนี่ยราคาก็สูงมากนะครับบางทีเนี่ยพวกไม้เมล็ดแปลกๆเนี่ยเห็นสภาพมันเละๆอย่างนั้นเนี่ยแต่ผมมีวิธีการทำนะครับแต่ถ้าไม้ประเภทนี้นะไม้แผ่นเดียวนะครับต้องเล่นไม้ที่เปอร์เซ็นต์สูงๆขึ้นไปคือแปดสิบขึ้นเลยอย่างเงี้ยแต่พวกแตกกลางหรือแตกโหวแผ่นใหญ่ๆโป๊มา มีตำหนิมาอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะตัวผมก็ไม่ได้เล่นด้วยนะนี่โอเคครับอันนี้ค่าตัวอยู่ สามหมื่นห้าพัน นะครับเก้าอี้ไม้สักแผ่นเดียวนะนี่ครับหนักมากนะครับนี่ เก้าอี้ไม้สักแผ่นเดียวนะถามว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าเจ้าเจ้าของเขาไปได้มายังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ ก็ได้มาโต๊ะเป็นไม้โต๊ะไม้มะค่านะเก้าอี้ไม้สักนะตัวนี้ก็หลังตรงไปหน่อยนะผมก็ไม่รู้ครับ แล้วแต่คนชอบนะอันนี้หลังตรงไปหน่อย เก้าอี้แปดตัววางกับข้าวไว้ตรงกลางนะผม ที่แปดที่นั่งนะแต่โต๊ะนี้หนาสามนิ้วไม่รวมขอบนะไม่มีขอบด้วยนะ ไม้สวยกิฟนะครับค่าตัวก็อยู่สามหมื่นห้านะผมสามหมื่นห้าพันบาทนะครับทำสีให้ใหม่หมดนะผม นี่นะแล้วก็ผลงานก็จะเป็น โซนด้านหน้านะครับอันนี้เป็นไม้ไม้มะค่าแผ่นเดียวนะ อันเนี้ย ผมเก็บไว้เยอะนะท่านผู้ชมท่านใดที่ ที่อยากจะแบ่งก็มาแบ่งได้นะแต่ผมก็มีโครงการที่ว่าผมตั้งใจไว้ว่าผมจะเก็บไม้สวยๆไว้นะครับเอาไว้ทำเป็นไม้พื้นนะใบไม้พื้นปูห้องแบบว่าห้อง ห้องทำงานหรือห้องรับแขกนะวันหนึ่งถ้า ผมมีห้องรับแขกนะก็จะเอาไม้พวกพวกนี้พวกไม้หน้าเมตรคูณสองเมตรเนี่ยมาทำเป็นไม้พื้นนะผมไม้พื้นนะ มันดูอลังการนะที่ผมวาดไว้นะผมก็เก็บไว้หลายตัวเหมือนกันตอนนี้น่าจะได้สักห้าหกตัวแล้วครับเนี่ยตอนนี้นะ ปูสัก สองเมตรกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรปูปูปูนะครับ มันดูเป็น ที่ไม่มีคนอื่นเขาทำนะถามว่าผมเก็บเป็นพวกไม้สวยๆไว้เห็นไหมครับไม้สวยๆไว้ท่านใดที่อยากได้เป็น ท่านใดที่อยากได้เป็น เป็นงานเอาไปใช้ก็มาแบ่งได้นะผมก็ถ้าสวยหน่อยก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทถ้ามีตำหนินิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ลดหลั่นกันมานะครับนี่นะนี่เนี่ยนี่ใช่หมดนะฮะอันนี้ก็ตังครับอันนู้นก็ตังใช่ไหมครับนี่ เห็นตัวนี้กันเห็นไหมครับ ผมเก็บแต่ละชิ้นเนี่ยดูครับไม่มีแตกเห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่มีแตกนะถึงถึงจะมีแตกก็มีแตกนิดหน่อยนะเป็นลายหินอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่มีแตกนะครับ ผมตั้งใจว่าจะเก็บไปไม้พื้น เก็บไว้นะแผ่นใหญ่ๆนะแล้วก็ทำเป็น ห้องรับแขกนะผมต้อนรับลูกค้านะครับที่ที่มาเที่ยวที่ร้านนะ นี่ครับก็จะเก็บไว้ครับถ้ามันไม่ไม่ไม่มีคนมาขอแบ่งนะแต่คนมีขอแบ่งผมก็ขายนะครับถ้าสวยหน่อยก็สองหมื่นกว่าบาทนะผม สำหรับ ตังนะผมถ้าสวยหน่อยก็สองหมื่นกว่าบาทถ้ามีตำหนิหน่อยก็ลดหลั่นกันมานะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้นะท่านผู้ชมผมบอกว่าสองหมื่นปลายสองหมื่นปลายขี้เหร่ขี้เหร่ก็สองหมื่นปลายนะสวยๆเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทนะผมบอกให้ซะไอ้หน้าเมตรคูณสองเมตรเนี่ย ไม่ได้ว่าจะมาได้ราคานี้นะอันนี้คือคือราคาที่เราผมแบ่งให้นะแล้วทำสีทำอะไรเนี่ยผมก็ทำให้หมดนะผมจะมีตัวนู้นเนี่ยจะเป็นขาพยุงนะครับนอกนั้นก็จะเป็นขามะค่าไม้ปกตินะผมนี่ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบร้านนะครับ เราก็ขยาย ออกมาเพิ่มนะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นี่เข้ามาทุกวันนะครับวันละชิ้นสองชิ้นวันชิ้นสองชิ้นนะผม อันใดที่ผ่านมาจังหวัดปทุมนะครับหรือผ่านไปเที่ยวนครนายกผ่านไปเที่ยวน้ำตกสระบุรีนะผม อยากจะมาแวะเวียนนะมาเที่ยวหาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือนะครับผมยินดีต้อนรับตลอดนะผมร้านผมเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดนะผมท่านใดที่อยากจะเจอผมอยากจะมาพูดคุยนะครับอาจจะโทรนัดได้นะผมผมจะอยู่รอนะครับ อาจจะหาเวลาให้ตรงกันนะผมแต่ท่านใดที่ตั้งใจมาไม่เจอผมอย่างเงี้ยบางทีผมไปดูงานบ้างส่งของบ้างแล้วแต่นะผมแล้วแต่นะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศรอบร้านนะครับมีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเต็มไปหมดนะครับผมสังเกตง่ายครับสังเกตง่ายนะครับมีจุดเด่นก็พวกหุ่นเหล็กต่างๆนะครับสังเกตง่ายนะผม โอเคครับผมก็ ก่อนจะจบคลิปนะผมผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้ด้วยนะครับผมจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆนะครับไม้แปลกๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ